สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่เขาหลักกันค่ะ
เราพักที่เดอะแซนด์เขาหลักนะคะ
ใช่เดี๋ยวเรา
BM จะพามาดูห้อง Family Slide กันค่ะ ไปค่ะ
ว้าวนี่มีสไลเดอร์ด้วย มีที่นั่งสไลเดอร์ด้วย
ขึ้นดิรออะไร
วันนี้เอ็มขอนอนชั้นบน
ได้เอาเบียร์ขึ้นอะไรด้วยวะ มานี่ให้พี่กินตับเลย
ว้าวขอลงก่อน
โอเบียร์พี่เลนพี่เลน
อันนี้นะคะห้องนอนนะคะก็จะมี นี่ค่ะห้องนำ
ห้อง้น้ำขอไปดูห้องน้ำหน่อย
แยกนะคะ เปียกกับแห้งตรงนี้เห็นไหมคะ
เฮ้ย
เสร็จแล้วตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้า แล้วก็ตรงนี้สามารถปิดได้พี่
มา
นี่ค่ะปิดได้
ปิดได้น้อยเดียวเอง
ได้ นี่
อ๋อ
โอเค แต่ว่าเราไม่ปิดก็ได้
ใช่
พาไปดูเตียงนอนด้านนู้น
แต่เวลาคนขี้อายนะ
อ่ะ พาไปดูเตียงนอนด้านนู้นกัน อันนี้นะคะ BM ชอบมากเลย เพราะว่าเป็นเตียงนอน2ชั้น
เดี๋ยวชอบเตียงนอนของ
แล้วก็มีสไลเดอร์ลงมาด้วย
เตียงวันนี้จะนอนชั้นบน
วิ วอ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเตียงนอนของพ่อกับแม่
ลื่นมากเลย นุ่มมากเลย นุ่ม
เขามาแล้ว
นอนพ่อกับแม่
โอ๊ย
แล้วแม่มาตรงนี้บีมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
BM มานี่ค่ะ
แม่ตรงนี้
ไปดูวิวกันเอ้ยนี่ค่ะ
และนี่นะคะผมประตูนี้ทายทุกคนเป็นประตูอะไร
เรามากันสองครอบครัวอ่ะเปิดไปค่ะ
เห็นไหมคะ
ว้ายชน แมวชนค่ะ
เดี๋ยวมา เปิดเลยเปิดเลย ไปได้
จ้าเอ ตรงนี้เป็น
พี่ธัญญากับพี่ปีใหม่มัน
อีกห้องหนึ่งเหมือนกัน นี่เราเปิดอย่างนี้
ขอลงหน่อย
ปีใหม่นอนข้างล่างหรือข้างบนคะ
นอนข้างล่าง
ดูวุ่นวายมากเลยนะคะ เหมือนกันนะคะ ไปเราไปดูวิวกันตรงระเบียงมาค่ะ BM
ขอลงก่อน
ห้องกว้างมาก ตรงนี้วิวสวยมากเลย นี่เห็นสวนน้ำชัดเจ
แล้วก็เครื่องเล่นด้วยค่ะ
น ค่ะ
เครื่องเล่นนั้นคือปราสาทอุ้ยกับสระว่ายน้ำด้วยค่ะ
BM ขอตัวไปเล่นก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายอยากไปเล่นสวนน้ำแล้ว
ย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เตรียมไอ้ชวน